There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you.
ฟรอยด์ and เฟรนด์ chanel เราก็จะ
ของเพลง
มา
ดูต้นไม้ดาวกัน
อันนี้ อันนี้ชื่ออะไร
นี่
อันนี้ อันนี้เป็น
นอ นอ
ต้น
หนู
กวักมรกต
กบมากด
ใช่ค่ะ เป็นกวักมรกต และอันไหนอีก
พ่ออันนี้ของหนูค่ะ
และอันนี้ก็จะมีต้นเล็กๆอย่างนี้อีก
ต้นในเด็ก
มันชื่อว่าต้น
มันคือของ
เฟิร์น
ต้นเกิน
หรือเรียกอีกอย่างว่าว่านลูกไก่
ว่าลูกไก่
ใช่ค่ะ
ต้นลูกไก่
ใช่อันนี้
ต้นลูกไก่มันต้องแบบนี้อ่ะ
อันนี้คือต้น
อันนั้นคือบอนสี
บอนสีนี่
อันนี้มัน
ใช่ค่ะ
ต้นมันแบบนี้
แล้วก็คือต้น
แล้วก็จะมีอันนี้ลิ้นมังกร
ยิ้มมาก่อน
นี่ นี่ก็จะลิ้นมังกรยังไม่สูงยังไม่ใหญ่
ข้อ อันนี้เท่าไหร่ห้าสิบบาท
ลิ้นมังกรยังไม่
อันนี้
แล้วอันไหนอีก
เขาไม่ได้มาขายอันนี้หนู
แล้วก็จะมีอันนี้อีก นี่ชี้ชี้ให้ครูดูก่อนนี่คือแสงเงินแสงทอง
แบบนี้สองร้อยนะครับอันนี้
ใช่
วันนี้อันนี้ของหนูของเยาป่าไม่ได้ถ่ายเลย
อืมอืมอืม
นี่ของเยาป่าทางนนก็ได้ของหนูอ่ะ
อัน อันนี้ก็คือเม็ด ที่จะปลูกนะครับนี่มันก้อนใหญ่ๆ
นี่อยู่ทางหนูอยู่ทางนี้เพราะมันเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะอยู่เท่าไหร่
ก็จะมีแต่กวักมรกต
อันนี้ห้าบาท อันนั้นปากมรกต
กด
ว่านว่านเงินไหลมานะคะ คือว่านกาญจนานะครับ แต่ว่าเราถ่ายเอา เพราะว่าที่ในบ้านถ่ายวิดีโอไม่ได้มันมืด
ตัวใหญ่
อันนี้ต้นบอน
บอล
ใช่ค่ะ
มันมันพอมันมากินฉีกฉีกไปอ่ะแม่
ใช่ค่ะ
ฉีกไปเรื่อยๆสวัสดีค่ะ